กูว่าปักเก็ตนี่จ่าว่ากัญชาถึงอันนี้มีมึงก็รู้ว่ากูคนใจร้อนกูไม่ยอมเลยพันเพื่อ ว่าป้ากูไปขุดใหม่แล้วเลย ว่าแล้วนี่แหละตัวแท้แล้วนี่แหละกัญชาแล้ว ถึงทำเพื่อกันนี่กำทุกมัดตรงนั้นเอา แล้วมึงเอาหมายเลยใช่กูนึกว่าหมดบอกว่ากูเลย ไม่รู้จักกัญชากว่าป้ากูไว้เลยพล แม่มทุกมัดปลำพลพอทุกมัดแล้วถึงนี่พอดีพอมาถึง พอมาถึงด่ากูเลยได้โอ้ทุกจับเลยว่างมือไปเปรต ส้มน้ำหน้าเลยนะ แม่มตำรวจไม่รู้ว่าอยู่หลังบ้านคุดไหมก็เวทไอ้เปรตไอ้ลูกหน้าพี่ไอ้ลูกโม ถึงกูบัดซี่มวดเลยพอด่าถึงกูต้องการแก้เพชรพอเลยถึงกูคิดมวดแล้วว่าโมเดอร์ของพอก็ยังเราคนเล่ในลังตาไอ้ไรอะปืนเถื่อน แม่มวดเปิดหลังเครื่องมือเปิดช่วยรากันมาปืนเถื่อนตกลงตั้งพอตั้งกูก็ไปข้างแห่งเดียวในห้องในโรงพัก เอาข้างแห่งเดียวกันเลย กูไม่มีแน่นอนคืนนั้นพอแค่กูว่ารุงจัด พอปริมแก๊กปริมแก๊กจนกระทั่งรุงพอรุงแม่อะไรแกมาเลยมาเยี่ยมลูกกับพวกที่ร่างอยู่นี่ทุกนะแม่มาตึงตังจันอ๋อไหนลูกนุยต้องแม่ล่ะนี่ อยู่ตรงไหนล่ะลูกกว่าเนี่ยแม่นุยนางอยู่นี่อ๋อไม่ตายห้องที่ไอ้เปรต ไอ้ลูกเปรตไอ้ลูกบ้าไอ้ลูกมาไอ้ลูกเกิดเดือดมืด ไอ้ลูกชู ตกจับแต่ส่วนไม่พอไอ้ผมตกจับกันไอ้เปรต ไอ้ลูกอุบาทถึงกูบัดซี่มวดเลย ใช่อ่ะกูแกพัดแม่แล้วว่าหมดของแม่ก็ยังคนเล่นในเปล่าตาไอ้ไรอ่ะหัวเป่าเบอร์เถื่อน มวดจากราราตัวลงตั้งจ้ามคนอยู่แห่งเดียว ติดร่างพอกับแม่ออกก่อนเพราะว่าเรื่องไม่มาก ของกูเรื่องนักเรื่องยาเสพติด ติดปีนึง พอติดปีถึงอันนี้ติด20 ปีพอติด20 ปีถึงที่หลัง พอกูลุดร่างเมียมาพบเมียมาบอกตรงๆว่าพี่ทองเตือนติดร่าง20 ปีชนะพ่ออื่นจะเลว พ่ออื่นก็ไม่ใช่คนนอกก็คือเกลือเตือนนั่นแหละอ๋อได้ครับเกลือนายทองครับ ถึงอันนี้ในเมื่อพี่ทองลุดมาแล้วฉันก็เอาพี่ทองกลับ ทีนี้เราเห็นว่าเมียดีบริสุทธิ์อยู่ที่ทำไม่ความจริงครับไม่ใช่ว่าเก่ากลับลาวอ๋อ ได้กลับกันแล้วได้กันแล้ว คราวนี้พอได้กันแล้วกลางคืนนอนกับเมียกันนอนแรงนู่นนี่คุยกันแล้วตามภาษาพ่อเมียว่าน้อง มึงได้กับไปเกลือ20 ปีมันทำเอากี่ทีเลย ถึงเมียบอกว่าเต้นนับเลยเม็ดสั้นตัวเกี้ยวในปองตะพี่ แกทำไว้ที่ฉันใช้เม็ดหนึ่งทำที่ฉันใช้เม็ดหนึ่ง กูเตะเลยได้20 เม็ดว่า20 เม็ด20 ปีถ้ากับ20 ที่ไม่อู้ไม่โอ้เลยแต่ว่าโนนับไปนับมาพบตังตายปอง50 บาทกันโน ตังไรกระจันตามาตังไรหนอง50 บาทตายปองมันว่านั้นเลยพี่ทองจะเล่นว่าท่านตัวเต็มปองเลยฉันปาไปค่าได้ร่องโลแล้ว ยัดแม่มเป็นลมเลย แม่ไม่20 ปี20 เม็ดนั่นนะเจ้าเด้ยตัวกระจ้องโลตัวอันมามีปริ้นกันอยู่หูนะ แม่มได้แรงออกตายออก เลิกตั้งแต่นั้นเรื่องเมียไม่เอา ตึงแน่บ่าวมีนู่มานี่ที่ ปันเพื่อ นี่เจ้านี่ตั้มเตือนตะคำดี ว่าเตือนได้เกิด จะเคยได้บวชนั่นได้ นี่น้องเคย ได้เคยได้บวช ลูกเมียไปไหนหมดอ๋อผมหมดทิศเรื่องเมียว่า เรื่องเมียไม่ได้ไม่ได้แล้วชาตินี้ พันเพื่อเป็นตุ๊ดไม่กระเทยไม่พันเพื่อไม่ดอโอ้ โอ้นี่นายลูกมีไม่ดอไม่ดอครับ อ๋อดอดวนกำเนิดไม่พึ่งดวนมาอยู่กับ น้องเคยน้อย น้องเคยเราน้องมาเคยเนี่ยน้องปลัดเคย อ๋อปลัดเคยที่เป็นปลัดอบต.อยู่ที่ลานค้านี่ครับ ที่ตำบลคุณเลี้ยงนั่นแหละ อ๋อ แต่แหละจึงปันเพื่อกันจะเคยดวนนะ เพื่อไม่เคยดวนจึงทำให้อัน น้องปลัดเคยเป็นคนใจบุญนะน้องนั้น เป็นคนใจบุญเห็นกับส่วนรวมมีปัญหาอะไรกันปรึกษากับชาวบ้านชาวบ้านเดือดร้อนไรกันช่วย อันนี้พ้นน้ำพ้นน้ำของแกไม่เห็นน้ำมันอุปโภคเครื่องบริโภคนี่ไม่ความว่าเปรียบ ชาวบ้านไม่ต้องห่วงชาวจัดรายการ อันนี้ปลัดเคย ใจ ไม่ความว่าช่วยตลอด ตั้งแต่หลังจะไม่หันมีอันวัด ก็ไปงานวัดการวัดคีรีขันธ์นั่นแหละ การลาลัดเคยบอกว่า ปีนี้มีงานวัดลงมีเราต้องช่วยเหลือหาทางให้วัดมั่งทำเพื่อ การทั้งนี้รัฐเคยบอกไปรับรำวงจะมี รำวงสมัยนั้น ทิพย์สองเศร้าข้าข้าวข้าวช่วยแคมแดงแดงมานี่ปลาเบนนั่นเนี่ยคน นงกับลงจันจูปออันละคิดว่าเห็นแม่กังเลยเฮ้ยคนเต่าหน้าเจนนั่นอ๋อ น่าจะเปรียบกับของกูนะ แต่แล้วผมไปรับรำวงเสร็จ พ่อทำตาว่าวันนี้ต่อโปรก มีงานวัด กาปลัดเคยมาปรึกษาผมว่า นี่งานวัดที่ตึงกาแล้วตัวตำรงรำวงตาจ้างกันนะ ถ้าเคยสร้างโรงรำวงเสร็จรัฐเคยว่าที่ให้บัตรรำวงรีควี20 บาท ผมทำเสร็จ พ่อทำเสร็จรัฐเคยให้บัตร20 บาทผมไม่เอาว่านายไม่เอาไม่เอาครับ รัฐเคยทำเอาไว้ได้กันไม่เอาตังขึ้นแล้วบอกไม่เอา กันนี้น้องรัฐเคยทำเอาไว้ได้ไม่ต้องเกรงใจบอก คนใจถึงอยู่แล้ว ผมบอกพันนี้น้องรัฐเคยนะให้ไปล่วงขึ้นหนังบนโรงรำวงกันนะว่า เอานายลูกมือต้องการนี่ขึ้นหนังบนโรงรำวงเพื่อป้องกันไม่เด็กวัยรุ่นเตียวชกเตียวต้อยจึงนั่งรำวงกันไม่ขึ้นไปได้ ขึ้นไปหนังแหล่ข้าวในตึงนี่ว่าข้ามันข้าวอันข้าวชั่วมันทำไม่ได้เขานี้แล้วแหล่จึงกันเวลาหันวอของมันเต่าน้อยนี่ขึ้นไปหนังกับอาร์ตเด้อ้าว ตะลงหนังเล่เล่จึงมันเกิดกิริยาขึ้นเลยอะไรอ่ะมันนี่ขึ้นเลยข้างหลังมันขึ้นนี่ขึ้นนี่ อ๋อไข่ลูกงานนะ ก็พอไข่ลูกพอดีผมไม่นวงเก่งในก็มันตุนกังตุนป้าขึ้นเลย พอตุนป้าตุ้งขึ้นในนี้ก็เด็กมันโอ้เอาเบามีนูไข่ลูกแล้วโอ้ก็ตาโอ้ก็ตาถึงผมบัดที่เด็กแต่ผมไม่โมใช่อะ ผมมาดอแย่งลองโรงรำวงได้แหละ โอ้ฉลาดโอ้ฉลาดเด็กไหนละก็ยังเอา เฮ้ย พอใจนั้นแล้วพอแย่งในด้านโรงรำวงแล้วเอาแต่ลูกไอ้ตายจะไม่ปลื้อแต่ว่าโน ด้านโรงรำวงก็มาตีตาปูโรมันเหลือนได้โร ตึงเพลงสมัยนั้นเพลงกำลังดังจ้าดีก้ากิ่งทองกระรองเชี่ยรำวง ลูกนั่งเหลี่ยม เพลงอะไรอะเพลงของใจเมืองทิ้งต่างรองต่างเต้นหมาต้านเกินนี่เพลงอะไร บ้านเรือนเคียงกันแอบมองทุกวันเลยเชียวเห็นหน้าหน่อยเดียวหัวใจโน้มเหนียวควันหา หากมีวันใดที่นวลไหนไปไกลตาโอ้ยในอุราของพี่มันว่าตกหล่นโดยไฟเอ้าจ้าน้องไอ้กูไอ้ทีมาคุยกับพี่วันใดพี่แต่ผัวหยุด รำวงหยุด ถ้ารำวงไม่หยุดจะมีการแทงกันตายเกิดขึ้นบนโรงรำวง ไปลัดไข่เล่นขึ้นบนโรงรำวงเอานายหลวงมีอย่าสร้างปัญหา งานนี้งานวัดงานนี้ผมทำงานส่วนร่วม ผมไม่ยอมนะท่านจะสร้างปัญหานะเอาไม่ต้อง ลัดไข่ตบผมไม่ยอมเลย ก็ลงจนตบไปลัดไข่ไม่ผมไม่ลงเลย ผมเกรงใจแกเหมือนกันหรอกแกคนมีความรู้นี่ อันแหละ กันนี่ไปลัดไข่มาตั้งตามที่หูผมว่าไอ้ได้ไรแกได้ดังเจ้ามีปัญหาไรบอกที่ ตึงผมบอกลัดไข่เสียรักแล้วน้องช่วยไปล่วงมีดที่ฉันออก ด้านโรงรำวงฮิปดอไปล่วง